สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ A นะครับจากช่อง Nai A แล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของ Nai A The Hobby นะครับที่จะเอาฟิกเกอร์ทั้งเก่าและใหม่ เกมของสะสมเอามารีวิวรับชมและฟังกันนะครับผม แล้ววันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบของราคาที่ไม่แพงนะครับ จากค่ายที่ผมใช้บริการประจำนะครับก็คือ zd toy นะครับ ผมจะเอามาให้ดูนะครับคือตัวอะไรนี่เลยครับ นี่คือเจ้า The Hulk นะครับจาก Avengers Infinity War นะครับผมตัวนี้นะครับจะปรากฏ ตอนสู้กับธานอสนะครับช่วงต้นๆเรื่องของเรื่องนี้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็หายจ้อย <laughs> สำหรับใครที่ยังไม่ดูครับลองไปดูนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับมีความพิเศษยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันช่วงหน้ากันนะครับผม สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับเข้าสู่ช่วงของ Unbox กล่องอีกแล้วนะครับผม อย่างที่ เคยกันนะครับเราจะให้ดูกล่องภายนอกก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็น The Hulk จาก Avengers Infinity War นะครับผม คือเป็น The Hulk ก่อนที่จะเป็นร่างรวมกับ Bruce Banner นะครับผมรู้สึกจะออกมาแค่ช่วงต้นเรื่องนะครับแล้วก็โดนธานอสตบไปนะครับ <laughs> ความเกรียนความโมโหก็เลยลดลงไปเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู นี่ครับ ของ zd toy ทุกตัวนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นตาดิสนีย์ นะครับได้รับลิขสิทธิ์ของแท้มาแน่นอนนะครับผม อันนี้เป็น กล่องที่ส่งมาจากจีนนะครับผมจะดูได้เลยนะครับผม ดูด้านหลังนะครับ นี่เลยครับจะเป็นการรวมเหล่าฮีโร่นะครับรวมทุกตัวเลยครับมีทาสนอตหน้ายิ้มด้วยนะครับผม โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับผม อย่างที่ผมบอกกับทุกคนอีกเช่นเคยคือกล่องนี้ยังไม่เคยผ่านการแกะมาก่อนนะครับทุกตัวที่ผมจะรีวิวนะครับถ้าเป็นของใหม่เลยผมจะยังไม่แกะ ผมจะแกะพร้อมกับทุกคนแล้วก็เห็นพร้อมกับทุกคนเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการ เช็คไปในตัวนะครับว่า ของที่ได้มาจะโอเคหรือเปล่านะครับ พวกกล่องลายผลิตไอของ zd toy แบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า ขาดง่ายมากเลยครับ ก็ทุกตัวนะครับพอผมแกะเสร็จแล้วผมก็จะเก็บไว้ในกล่องเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เอาเข้าตู้นะครับผม ไม่ได้เอามาตั้งโชว์นะครับ แต่จะมีแค่บางตัวเท่านั้นที่ผมตั้งโชว์นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอเค ตรงนี้แหละครับสำคัญ กล่องนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โอเคแกะออกมาเลยนะครับ สำหรับผมนะครับ หรือสำหรับใครนะครับมีความงงไหมครับ ว่าพอเวลา Bruce Banner กลายร่างนะครับ กางเกงของ Bruce Banner เนี่ยวิเศษมากเลยนะครับผมยืดหดได้ตามร่างกายที่กลายร่างเลยตอนเป็นคนก็ใส่กางเกงตอนเป็น The Hulk ก็ใส่กางเกง กางเกงแม่งโคตรวิเศษเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับผม ตัว The Hulk นี้จะไม่มีอะไรแถมเป็นพิเศษนะครับเท่าที่ผมรู้มานะครับ นี่เลยครับออกมาแล้ว ที่จะมีของแน่ๆเลยนะครับก็จะเป็น The Hulk ภาค ตอนแร็กนาร็อกนะครับที่จะมีขวานด้วยแล้วก็มีชุดเกราะด้วยนะครับผม แต่ผมต้องดูก่อนนะครับว่าของค่ายไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับก็คือ Bruce Banner ตอนโมโหนะครับผม ทำออกมาแบบได้บึกมากเลยครับ The Hulk อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมได้มาในราคา200กว่าบาทนะครับเท่ากับ Spider-Man กับกัปตันอเมริกา Civil War เลยครับผมสั่งมา3ตัวนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะสั่ง Vision แล้วก็ Black Panther มานะครับผมเดี๋ยวรอดูรีวิวได้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ให้ดู รายละเอียดก่อนนะครับผม ผมว่าทำออกมาโอเคนะครับสำหรับ The Hulk สี แล้วก็การขยับจอยข้อต่อนะครับก็ถือว่าแน่นอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู การขยับจอยกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวดูที่หัวก่อนนะครับ นี่ครับผม <coughs> หันซ้ายนะครับ หันขวานะครับผม เดี๋ยวดูนะครับว่าหมุนได้360ไหม ไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับจะติดตรงลำคอของ The Hulk นะครับทำให้ไม่สามารถ หมุนได้360องศานะครับผมโอเคพยักหน้าได้นะครับนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูที่แขนขวานะครับผม The Hulk ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเอาหมุนก่อนนะครับหมุน นะครับ หมุน โอเค หมุนได้360องศานะครับผม หักข้อศอกนะครับ เนี่ยครับ แต่ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการหักข้อศอกแบบนี้นะครับดู ไม่ค่อยสวยนะครับ สำหรับตัว The Hulk ตัวนี้เลยนะฮะ ทำออกมา ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมการหักข้อศอกแบบนี้นะครับผม ทำให้มัน ได้แค่ตั้งโชว์อย่างเดียวนะครับผมแต่ถ้าเอามาเล่นเป็นอย่างนี้นะฮะ มันดูไม่ค่อยเหมือนสรีระร่างกายคนเท่าไหร่แบบหักอย่างนี้เลย เป็นเห็นข้อต่อชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับข้อเสีย ไม่ค่อยโอเคเลยครับตัวนี้ โอเคครับ อีกข้างนึงก็คงเหมือนกันนะครับผม ข้างซ้ายนะครับเนี่ย หมุนนะครับหมุน360องศาได้ปึ๊บ โอเค แล้วก็ หักข้อต่อ เหมือนกันเลยครับ คือถ้าเราหันหลังปุ๊บจอยมันจะเห็นชัดเจนเลยครับผม มันเลยดูแบบ ดูไม่น่าดูเท่าไหร่นะครับผมถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่เป็น Avenger ด้วยกันแล้ว ตัว The Hulk ตัวนี้นะครับดูด้อยไปเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูที่ขานะครับผม เดี๋ยวดูตรงลำตัวก่อนนะครับตรงลำตัวสามารถหมุนได้นะครับผม หมุนได้360องศานะครับ แล้วเราก็มาดูที่ขาขวานะครับ ยกขาขวาขึ้น ยกขึ้นไม่ได้นะครับยกขาขึ้นไม่ได้ จะได้กลับหลังนะครับผมถ้ายกขึ้นจะยกขึ้นได้แค่นี้นิดเดียวนะครับผม แล้วดูที่ข้อเข่านะครับผม ปึ๊บโอ้โห ข้อเข่านี่เหมือนกับ ข้อศอกเลยนะครับ ทำออกมาแบบ ตามราคาเลยนะครับผม ต้องดูลายผลิตใหม่ของ ตัว The Hulk ตัวนี้นะครับว่าจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาจะ ทำหรือเปล่านะครับของค่าย zd toy นะครับอ่ะเดี๋ยวดูขาซ้ายนะครับผม ได้ข้างหลังเหมือนกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ที่เข่านะครับผม ยกขึ้นมาปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับมันจะเห็นชัดแบบนี้เลยเป็นรอยข้อต่อแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่คิดอะไรมากเอามาตั้งโชว์มันก็โอเคครับสวยดีนะครับผม ปุ๊บ เนี่ยครับ พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเห็นว่า เป็นรอยเลยเห็นไหมครับ มันจะเห็นว่าเป็นรอยของข้อต่อเลยนะครับ ปุ๊บเนี่ยครับถ้ายืนเฉยๆนะครับเท่มากนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจับยืนให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ยืนเฉยๆมันดู แจ่มแล้วก็เท่มากนะครับแต่ว่าพอถ้าเราขยับข้อต่อหรือจอยเมื่อไหร่เนี่ย ไม่โอเคแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะครับ เนี่ยครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเห็นข้อต่อแบบน่าเกลียดอย่างนี้เลยนะครับผมคือแทนที่เป็นแบบว่าเนื้อข้อต่อของ The Hulk รวมกันกลายเป็นแบบว่าแยกแขนแยก ท่อนแขนออกมาชัดเจนเลยแบบ เสียดายตรงนี้จริงๆแล้วก็ตรงนี้นะครับเห็นรอยน็อต แบบชัดเจนเลยเป็นรู3รูอย่างนี้โอ้โห แบบโชว์แบบชัดเจนเลยไม่มีอะไรปิดบังเลย <laughs> ก็ตามราคานะครับ ผมได้มา200กว่าบาทก็ตามนี้เลยนะครับ ผิดกับกัปตันอเมริกากับสไปเดอร์แมนเลย นะครับ โอเค ครับผม นี่แหละครับคือ The Hulk ไม่มีอะไรมากมายเลยครับผม ถามว่าถ้าเทียบกับ ค่ายอื่นนะครับ อย่างเช่น Hasbro นะครับผมหรือ NECA นะครับ ผมไม่รู้ว่า NECA มี The Hulk หรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่านะฮะว่า เจ้าตัวเนี้ย ด้อยกว่าค่ายอื่นนะครับ เพราะค่ายอื่นเขาจะทำเป็น ข้อศอกแบบว่าปิด รอยนี่ ของข้อต่อแบบชัดเจนนะครับ ให้มันเนียนเข้าไป แต่ว่าตัวนี้นะครับคือเห็นรอยข้อต่อแบบชัดเจนมากนะครับ ถ้าเราตั้งเฉยๆแบบนี้อย่างที่ผมตั้งอยู่เนี่ย เท่นะครับ แต่ว่าถ้าเรา แบบเล่นท่าเล่นทางในตู้กระจกนะครับ ไม่ work ครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ข้อเสียนะครับหนึ่งเลยนะครับ คือจอยนะครับ เห็นชัดเจนมากนะครับผมสองนะครับคือ เจ้า The Hulk ตัวนี้นะครับ เป็นแบบง่ายๆเลย โล้นๆไม่มีอะไรมากมายนะครับผม3นะครับ เรื่องการลงสี ก็พอโอเคครับ แล้วก็น็อตก็ เก็บ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเปรียบกับตัวที่ผมเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดของ zd toy นะครับ ครับผม ก็ยังไงนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาให้ผมนะครับ กดไลค์ผมหน่อยนะฮะ กดแชร์นะฮะ แล้วกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของ Nai A นะครับ วันนี้นะครับ Nai A นะฮะ ขอไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ